ยินดีต้อนรับ มีของใหม่มาให้
ไม่ทิ้งเขาใช่ไหม
โอ้ย เล่นอะไรวะ ยินดีต้อนรับ ข้าพอจะมีของแจ่มๆมาขายวะ ลองส่องดูก่อนไหม นั่นคือโคตรปืนในอุดมคติเลยนะเจ้าคนแปลกหน้า มันอาจจะไม่ใช่ปืนที่ดีที่สุด แต่มันจะเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุด บอกได้เลย โอ้โห เจ้าสิ่งนี้พาเองแหวกฝูงชนได้อย่างไม่มีปัญหา
รีบมาช่วยฉันที เจ้าชายผู้ทรงเสน่ห์
มากับผม
โอเค
ถอยไป อยู่ใกล้ผมไว้ หลบไปก่อน
ไงลีออน เปลี่ยนใจหรือยัง
เอดา
คงยังสินะ ฉันมีข้อมูลบางอย่างมาบอก ดูเหมือนจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่ห้องบัลลังก์ เป็นพี่เลี้ยงก็งานหนักหน่อยนะ
ลองแวะดูก่อน เผื่อมีอะไรสะดุดตาที่อยากได้ โอ้ย เล่นอะไรวะ
ไม่มีไฟฟ้างั้นเหรอ ในที่สุดก็จบสักที เสียใจกับเจ้านายแกด้วยนะ มาถึงช่วยเรา นายคิดอะไรอยู่กันนะ
<laughs> ไม่ต้องระแวงหรอกนะ ฉันก็แค่อยากจะช่วย